เงินค่าอ้อยสดปี 63/64 แต่ละโรงงานได้เท่าไหร่ เริ่มทยอยจ่ายหลังปิดหีบ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นำสาระดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กับเงินค่าอ้อยสดของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยส่งโรงงานน้ำตาลนะครับ ที่มีอ้อยสดนะครับ ท่านก็จะได้รับเงินค่าอ้อยสดหลังจากปิดหีบไม่เกิน 30 วันนะครับ โรงงานน้ำตาลแต่ละแห่งก็จะทยอยจ่ายให้กับท่านพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดส่งโรงงานน้ำตาลนะครับ เงินค่าอ้อยสดนั้นนะครับ ก็หักมาจากเงินอ้อยไฟไหม้นะครับ และเงินอ้อยยอดยาวนะครับ ที่หักมารวมแล้วก็เฉลี่ยให้กับพี่น้องที่ตัดอ้อยสดนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ จะมาแยกเป็นรายโรงงานนะครับ ว่าแต่ละโรงงานได้เท่าไหร่นะครับ เริ่มจากโรงงานที่มีเปอร์เซ็นต์อ้อยสดสูงที่สุดนะครับ เริ่มจากที่มีเปอร์เซ็นต์อ้อยสดสูงที่สุดนะครับ คือ1นะครับ ราชบุรีนะครับ โรงงานน้ำตาลราชบุรีนะครับ พี่น้องที่ส่งอ้อยสดเข้าสู่โรงงานนี้นะครับ ก็จะได้ 44 สตางค์ต่อตันอ้อยนะครับ ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าอ้อยสดเยอะ 99% นะครับ 2นะครับ ปราณบุรีนะครับ โรงงานน้ำตาลปราณบุรีได้ 1 บาท 7 สตางค์นะครับ สำหรับค่าอ้อยสดนะครับ 3 โรงงานน้ำตาลราชบุรีเมืองกาญนะครับ ได้ 1 บาท 22 สตางค์นะครับ 4 โรงงานน้ำตาลกำแพงเพชรนะครับ ได้ 1 บาท 26 สตางค์ 5 โรงงานน้ำตาลไทยเอกลักษณ์นะครับ ได้ 1 บาท 34 สตางค์ 6 มิตรเกษตรนะครับ ได้ 1 บาท 64 สตางค์นะครับ 7 ทิพย์สุโขทัยได้ 1 บาท 76 สตางค์นะครับ 8 รวมเกษตรชยนะครับ ได้ 2 บาท 21 สตางค์นะครับ 9 ไทยการนะครับ ได้ 2 บาท 65 สตางค์ 10 ไทยอุตสาหกรรมได้ 3 บาท 75 สตางค์ 11 รวมเกษตรได้ 4 บาท 8 สตางค์ 12 นครเพชรได้ 4 บาท 15 สตางค์ 13 ทิพย์กำแพงได้ 4 บาท 17 สตางค์ 14 บ้านโปร่งได้ 4 บาท 71 สตางค์ 15 พิษณุโลก ได้ 4 บาท 81 สตางค์ 16 สุรินทร์ได้ 4 บาท 81 สตางค์ 17 ท่ามะกาได้ 5 บาท 1 สตางค์ 18 นิวกรุงไทยได้ 5 บาท 35 สตางค์ 19 รีไพชัยมงคลได้ 5 บาท 77 สตางค์ 20 ประจวบอุตสาหกรรมได้ 5 บาท 97 สตางค์ 21 โคราชพิมายได้ 6 บาท 5 สตางค์ 22 บุรีรัมย์ได้ 6 บาท 96 สตางค์ 23 เกษตรไทยรวมผลได้ 8 บาท 3 สตางค์นะครับ 24 ไทยอุตสาหกรรมเพชรบูรณ์บึงสามพันได้ 8 บาท 4 สตางค์ 25 เกษตรไทยได้ 8 บาท 39 สตางค์ 26 ไทยเพิ่มพูนได้ 9 บาท 35 สตางค์ 27 สระบุรีได้ 9 บาท 38 สตางค์ 28 รวมเกษตร ได้ 10 บาท 62 สตางค์ 29 สระบุรีสะโบดได้ 11 บาท 45 สตางค์นะครับสำหรับรายโรงงาน 29 โรงงานใน EP นี้นะครับ เงินค่าอ้อยสดที่อยู่ในหลักเดียวนะครับ ซึ่ง 27 อันดับแรกนะครับ ได้ในหลักเดียวนะครับสำหรับเงินค่าอ้อยสด ที่ลงคลิปคือประมาณการคร่าวๆนะครับ ยังไม่แน่นอนนะครับ หากโรงงานไหนที่ยังไม่ปิดนะครับ ก็ยังไม่แน่นอนนะครับกับราคานี้นะครับ เมื่อปิดก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับสำหรับราคาที่ประมาณการไว้นะครับ ของแต่ละโรงงานที่พี่น้องจะได้รับนะครับ ก็มีดังนี้ที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ bao chon ทำคลิปดีๆ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมแล้วพบกันใหม่กับ EP หน้านะครับ กับโรงงานต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ